ฝ้ายครับขอถามถึงเรื่องราวที่งานแต่งพี่เด้เลยที่เราขึ้นภาพเหมือนกลัวแก้ว
อืม แก้
แก้วว
วาย
โอ้นานมากแล้วนะ
าย
เออแต่เราเพิ่งเจอตัว
เออ
นานมากแล้ว
เลย
อันนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วก็ลบภาพไปแล้ว
อืม เออทำไมถึงทำไมเพราะ
ที่ลบภาพเป็นเพราะสาเหตุมันคนตีประเด็นไปโยงเรื่องเก่า
ใช่ค่ะ เราโดนโยงเราก็เลยเราไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นที่ไปโยงกัน
อืม
เราก็ลบภาพแค่นั้นเองคือในมุมของฝ้ายฝ้ายก็คิดว่าการลบภาพก็คือการไม่ได้ต้องการจะให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่อยากจะโยงไปหาใครเลย
ก่อนที่เราจะลงเราได้คิดไหม
เออลงเพราะ
มากกว่า
เออ
อะไร
อะไรนะคะ
ก่อนที่เราจะลงภาพอะ
จากสาเหตุที่ลง
ก็จริงๆไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าพอแบบเอามีคนโยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม
เอ้ยไม่ลงไม่อะไรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ข่าวที่มันเป็นประเด็นออกมา
ใช่
อืม
อะไรว่าแบบจริงเท็จแค่ไหนยังไง
โอ้จริงๆเรื่องนี้นะจริงๆไม่อยากพูดเลยเพราะมันจบไปแล้วเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าฝ้ายไม่จบอีกอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าทุกคนก็จะมาโจมตีที่ฝ้ายอีกอย่างเงี้ยฝ้ายก็จริงๆไม่พูดถึงดีกว่าค่ะเพราะ
อืม
ไม่แต่เราเพิ่งออกงานไงเพิ่ง
มันก็ไม่ได้เกี่ยว
อืมแต่เราไม่ค่อยได้ออกงานนานๆ
ออกงานคนก็เลยอยากอยากรู้
มันไม่เกี่ยวมันก็เลยลบไปแค่นั้นเองใช่
ออกที เออ
ก่อนที่จะลบมีกระแสอะไรไหมครับ
แต่เรา ยืนยันชัดเจนเลยว่า
ก่อนที่เราจะลบภาพนั้น
จริงๆเราลบก่อนที่เราจะรู้ว่ามันมีเรื่องมีราวด้วยค่ะใช่
อืม
เรายืนยันชัดเจนแล้วว่าเราไม่ตั้งใจเหน็บใครเป็นพิเศษ
ไม่อะค่ะไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย
แล้วตัวขวัญเองยังได้มีการพูดคุยหรือเจอหน้ากันบ้างไหมครับ
ไม่ได้เจอค่ะใช่
แล้วตอนในวันงานได้มีการพบหน้าอะไร
ไม่เจอค่ะค่อยแวบไปไม่ได้นานมากด้วยอะค่ะ
อืม
แสดงว่าเราก็ไม่รู้ว่าขวัญก็ไปด้วย
เรากลับเร็ว
ไปร่วมงานด้วย
ไม่ค่อยไม่เห็นนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้แบบว่าอาจ ไม่ได้คุยอะไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุของภาพที่เราลงอ่ะมันแบบเป็นเราตั้งใจจะลงขำๆหรืออะไรยังไงครับ
คนเยอะมาก เราขำๆกับคนอื่นน่ะแต่คนก็จับไปโยงแค่นั้นเอง
เออ
อืม
แต่เรื่องนี้ก็จบดีกว่าค่ะเดี๋ยวแบบไปอีกอะเนาะ
อา
เหมือน
แต่คนก็แซว
เราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้อะแต่ว่าถ้าถามฝ้ายอย่างเงี้ยถ้าตอบตอนเนี้ยก็คือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วก็อยากจบประเด็นเรื่องนี้อะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
เหมือนข่าวมันก็โยงไปแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ออกมาพูดมาแบบ
ว่าก็เรา
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ต้องไปงานที่ไหนอะแล้วเราก็การลบรูปก็เป็นอะไรที่ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยว
อืม
เราคิดอย่างนั้นมากกว่าแต่คนอื่นคิดยังไงเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้อะใช่
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกาเหลารอบสองกับขวัญเพื่อจะเปิดประเด็นเปิดให้ชงกัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
มันเหมือนมีแบบมีข่าวว่า
เราทำงานของเราดีกว่า
ผู้ใหญ่ช่องแบบว่าปรามเราสองคนเป็นนักแสดงช่องแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้เราลบอะไร
อุ๊ยไม่มีนะคะไม่มีไม่เกี่ยวอะไรกับช่องเลยค่ะ
อืม
ใช่เราก็ยังทำงาน ก็มีลิขิตริษยากับสับดอกสร้อยทั้งสองเรื่องก็ต่างจังหวัดหมดเลย
อืม
ก็เอาเวลาไปวุ่นวายกับการเดินทางต่างจังหวัดไปถ่ายละครดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถร่วมงานได้เหมือนเดิมถ้าสมมติได้เขาจับให้มาลงกัน
ใช่ สำหรับฝ้ายได้อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไร
แต่ตอนนี้คนแซวแบบเราว่ากลัวแก้ววายไปแล้วแล้วจริงๆเรากลัวไหมครับ
เออ
ก็ไม่เป็นไรค่ะแซวเดี๋ยววันหลังแซวอย่างอื่นบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปบ้าง
แต่ไม่ได้กลัวเนาะ
ถือว่าให้ความบันเทิงแล้วกันอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะอยู่ในวงการก็เลี่ยงไม่ได้ ค่ะ
ตอนเราลงเองมีคนเข้ามาแซวมาเม้นต์แบบไปยังไงบ้างคอมเมนต์อะไร
จริงๆช่วงนั้นน่ะไม่ได้อ่านแต่ก็รู้บ้างแต่ก็เราไม่ใส่ใจไม่สนใจดีกว่าอะไรที่เป็นพลังลบเราไม่ยุ่งดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอะไรที่เป็นคำดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝ้ายจริงๆก็มีตอบนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่แตะไม่ยุ่งก็คือแล้วแต่
ถ้าจะลงรูปแบบต้องคิดอะไรเยอะขึ้นกว่าเดิม
ก็ลงปกตินะคะแต่ก็อาจจะต้องมี concern บ้างว่าแบบแบบเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกวันนี้ก็ลงปกติก็ไม่ได้นั่งซีเรียสอะไรเพราะว่ามันก็ยังเป็นพื้นที่ของเราอยู่ที่เราจริงๆการเล่นการลงรูปอะฝ้ายมองว่ามันเป็นไดอารี่ด้วยซ้ำที่เราอยากทำอะไรในแต่ละวันนี่คือเริ่มเล่นเลยที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็กลายเป็นจุดประสงค์มันเหมือนคนมองอีกมุมนึงอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วบางอย่างมันก็มีหลายๆมุมให้ต้องมองเนาะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เก่งไปทุกมุมทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นเอง
โอเคนะ
ค่ะ